Good morning and welcome to a Daily Gospel Truth,
อรุณสวัสดิ์ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ความจริงของข่าวประเสริฐ
where we always want to remind you, if you have not subscribed, please do so.
ถ้ามีใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ยังไงอยากจะขอให้ช่วยกด Subscribe ด้วยนะครับ
The entire reason why we have this channel is to bring the Word of God to you.
เหตุผลที่เรามีช่อง YouTube ตรงนี้ก็คือเพื่ออยากจะนำถ้อยคำของพระเจ้ามาแบ่งปันกับคุณ
There's life-changing power in the Word of God.
ในถ้อยคำของพระเจ้ามีพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงชีวิตได้
We do live in a digital world today
เราก็มีชีวิตอยู่ในโลกของดิจิทัล
where all kinds of information comes to our lives.
ซึ่งมันมีข้อมูลข่าวสารต่างๆนานามากมายเข้ามาในชีวิตของเรา
And most of this information,
แล้วโดยส่วนมากข้อมูลที่เราได้รับมา
will not be in line with the truth of God's Word.
ก็จะไม่ตรงกันกับความจริงแห่งถ้อยคำของพระเจ้า
And when we expose our lives to these things,
และเมื่อเราเองเปิดชีวิตที่จะรับเอาสิ่งเหล่านี้เข้ามาทุกๆวัน
it really hinders our faith from working as it should.
มันก็จะเป็นการขัดขวางการทำงานของความเชื่อของเราซึ่งทำให้ความเชื่อของเราไม่สามารถทำงานได้ดีอย่างที่ควรจะเป็น
But the Word of God will cause our faith to come alive.
แต่ถ้อยคำของพระเจ้าจะทำให้ความเชื่อของเรานั้นเติบโตและพัฒนายิ่งขึ้น
So take advantage of this channel.
ก็อยากจะให้คุณได้ฉวยประโยชน์จากช่อง YouTube ช่องนี้
Keep your ears open to the Word of God all the time.
ให้ตั้งใจที่จะเปิดหูฟังถ้อยคำของพระเจ้าอยู่ตลอดเวลา
And I promise you, you will live in victory.
และผมรับรองเลยว่าคุณจะเห็นชัยชนะเกิดขึ้นในชีวิต
All right, if you're ready, we will go to our scripture for today.
เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูในข้อพระคัมภีร์ประจำวันด้วยกันนะครับ
It's in Colossians 1:28.
ในโคโลสีบทที่1ข้อที่28
Him we preach, warning every man and teaching every man in all wisdom, that we may present every man perfect in Christ Jesus.
ในพระองค์นั้นแหละเราประกาศอยู่โดยเตือนสติทุกคนและสั่งสอนทุกคนให้มีสติปัญญาทุกอย่างเพื่อจะได้ถวายทุกคนให้เป็นผู้ใหญ่แล้วในพระคริสต์
This is particularly written to the church, born-again people.
ตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เขียนไปถึงคริสตจักรซึ่งเป็นกลุ่มผู้คนซึ่งบังเกิดใหม่แล้ว
And it says here that Christians or born-again people need to keep growing in Christ.
และในข้อนี้บอกให้รู้ว่าคนที่เป็นคริสเตียนแล้วเป็นคนที่บังเกิดใหม่แล้วนั้นจำเป็นจะต้องเติบโตอย่างต่อเนื่องเพื่อจะเป็นผู้ใหญ่ในพระคริสต์
I would say this is one of the most important priorities in our lives,
ผมเองก็อยากจะบอกว่าตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญที่เราจะต้องทำกันทุกๆวัน
is to mature in Christ.
คือทำให้ตัวเราเองเติบโตในพระคริสต์
Now the English Bible says perfect in Christ.
ในพระคัมภีร์ฉบับภาษาอังกฤษใช้คำว่าให้เรานั้นน่ะมีความสมบูรณ์ในพระคริสต์
Now, the word perfect there simply means to keep growing, mature in Christ.
คำว่าสมบูรณ์ตรงนั้นเนี่ยหมายถึงการที่เราเนี่ยเติบโตอย่างต่อเนื่องในพระ คริสต์
All right. And so in this life, of course, our faith and our life is not going to be perfect.
ก็แน่นอนว่าบนโลกใบนี้ความเชื่อของเราชีวิตของเราอาจจะไม่ได้ไปถึงจุดที่เรียกว่าสมบูรณ์แบบเป๊ะทุกๆด้าน
But we can keep growing from one degree to the next degree.
แต่อย่างไรก็ตามเรายังสามารถที่จะเติบโตขึ้นจากระดับนี้แล้วก็เติบโตไปเรื่อยๆนะครับ
When we give importance to our growth in Christ,
เพราะเมื่อเราเองให้ความสำคัญกับการเติบโตในพระคริสต์อย่างต่อเนื่อง
different areas of our life will fall into place.
ในด้านต่างๆของชีวิตเราก็จะเป็นไปตามแนวทางของพระเจ้า
And so what causes us to grow
และอะไรที่ทำให้เราสามารถจะเติบโตขึ้นได้
is the truth of who Christ is and what he has done for us.
ก็คือความจริงเกี่ยวกับว่าพระคริสต์ทรงทำอะไรให้กับเราและพระองค์ทรงเป็นใครสำหรับเราในขณะนี้
So Paul says, him, Christ, is who we preach.
และเปาโลบอกว่าพระองค์ก็คือพระคริสต์นั่นแหละที่เรากำลังประกาศอยู่
And so, in our lives, we must stay in a place or be in a place where Christ is proclaimed to us.
ในชีวิตของเราเราเองควรจะอยู่ในที่ที่พระคริสต์เนี่ยเป็นผู้ที่เขาประกาศให้กับเราฟังอยู่เสมอ
Be part of a church that preach Christ and not religion.
เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งหรือเป็นสมาชิกในคริสตจักรที่เขาประกาศพระคริสต์ไม่ใช่หลักการของศาสนา
Feed on the things that proclaim Christ and not the things of the world.
แล้วก็กินสิ่งต่างๆที่เขาประกาศถึงพระคริสต์ไม่ใช่ว่าประกาศถึงสิ่งต่างๆในโลกนี้
And Paul also here says, warning every man.
และเปาโลบอกว่าโดยเตือนสติทุกคน
This is so important in our day today.
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากในยุคปัจจุบันของเรา
Because there are so many nonsense things in this world today.
เพราะว่าในโลกของเราทุกวันนี้เนี่ยมันมีเรื่องไร้สาระมากมาย
Things that take our minds and our thoughts and our hearts in the wrong direction.
สิ่งต่างๆที่มันทำให้ความคิดจิตใจหรือว่าชีวิตของเราเนี่ยเดินไปผิดเส้นทาง
And so when we hear the teachings of Christ,
เมื่อเราเองได้ยินคำสอนเรื่องของพระคริสต์
it wakes us up, it warns us.
มันก็ทำให้เราเนี่ยเหมือนตื่นขึ้นมาเหมือนได้รับการเตือนสติ
This is not who you are.
ว่าอันนี้มันไม่ใช่ตัวตนของคุณนะ
Now, this is who you are in Christ.
แต่ตัวตนของคุณเนี่ยอยู่ในพระคริสต์และตัวตนของคุณก็เป็นแบบนี้
This is not the life Christ has given you.
ชีวิตแบบนี้ไม่ใช่ชีวิตที่พระคริสต์เนี่ยได้มอบให้กับคุณ
This is the new life you have in Christ.
แต่ตรงนี้ต่างหากเป็นชีวิตใหม่ที่คุณมีอยู่ในพระคริสต์
It warns you, it wakes you up.
เป็นการเหมือนปลุกคุณให้ตื่นขึ้นมาในความจริงแล้วก็คอยเตือนสติคุณ เสมอ
It moves your heart and your mind in the right direction.
เป็นการปรับให้ความคิดจิตใจของคุณเนี่ยเดินไปในเส้นทางที่ถูกต้อง
And we cannot deny this truth
เราเองก็ไม่สามารถปฏิเสธความจริงตรงนี้ ไปได้
that where our mind goes
ว่าความคิดของเราไปไหน
is where our heart goes and where our life goes.
ใจของเราและชีวิตของเราก็จะไปตามนั้นด้วย
But when we are filled with the revelation of Christ,
แต่ว่าเมื่อความคิดจิตใจของเราเต็มล้นไปด้วยการเปิดเผยความจริงในเรื่องของพระ คริสต์
we will always move in the right direction.
เราก็จะเห็นว่าชีวิตของเราเดินไปตามเส้นทางที่ถูกต้องเสมอ
Warning here,
คำว่าเตือนสติตรงนี้
does not mean causing fear in someone.
ไม่ได้หมายความว่าเตือนสติด้วยการทำให้คนนั้นรู้สึกกลัว
It means just to remind them of the truth.
แต่หมายถึงเป็นการเอาความจริงเนี่ยไปเตือนสติเขา
For example,
ตัวอย่างเช่น
a Christian may be drowning in a sinful habit.
คริสเตียนคนนั้นอาจจะจมอยู่กับนิสัยที่มันไม่ดีเป็นนิสัยบาปอะไรบาง อย่าง
So how do we warn them?
แล้วเราจะเตือนเขายังไง
By telling them, look, you are righteous in Christ. You're brand new in Christ. There is a new life in Christ.
โดยการที่บอกว่าดูนะเธอเนี่ยเป็นคนชอบธรรมแล้วแล้วเธอเป็นคนใหม่ในพระคริสต์เธอมีชีวิตใหม่ในพระ คริสต์
You have power over this sinful habit.
แล้วเธอเองจริงๆก็มีพลังอำนาจเหนือนิสัยที่ไม่ดีตรงนี้
Through the gospel of grace, you can overcome this.
โดยผ่านทางข่าวประเสริฐแห่งพระคุณคุณสามารถที่จะเอาชนะเรื่องนี้ได้
That is the way we wake them up to the truth about who they are in Christ.
ตรงนี้แหละเป็นวิธีที่เราปลุกเขาให้ตื่นแล้วก็คอยเตือนสติเขาว่าตอนนี้เขาเป็นใครแล้วในพระคริสต์
Someone may be drowning in poverty.
อาจจะมีบางคนที่มีหนี้สินท่วมหัว
We need to wake them up by the teachings of Christ.
เราก็จำเป็นที่จะต้องเตือนสติเขาด้วยคำสอนของพระคริสต์
Look, in Christ, you're free from the curse.
ว่าในพระคริสต์จริงๆแล้วคุณเนี่ยหลุดพ้นจากทุกคำสาปแช่ง
Right? The blessing is now working in your life.
แล้วตอนนี้พระพรของพระเจ้ากำลังทำงานอยู่ในชีวิตของคุณ
And that's the way we help them overcome lack in their lives.
และตรงนี้ก็เป็นวิธีที่เราสามารถช่วยเขาเนี่ยเอาชนะความขัดสนหรือว่าหนี้สินในชีวิต ได้
And so warning is not just telling them about the punishment.
การเตือนสติตรงนี้ไม่ได้หมายถึงว่าเราจะไปบอกเขาว่าเมื่อเขาทำผิดเขาจะต้องได้รับโทษยัง ไง
And here it means to show them who they are in Christ.
แต่หมายถึงการที่เราเปิดเผยให้เขาได้เห็นว่าเขาเป็นใครในพระคริสต์ต่างหาก
Teaching every man in all wisdom.
แล้วก็สั่งสอนทุกคนให้มีสติปัญญาทุกอย่าง
This is so important.
ตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมาก
Wisdom here
สติปัญญาในข้อ นี้
is actually the revelation of who Christ is.
คือการเปิดเผยความจริงถึงว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นผู้ ใด
The more we understand the redemption of
ยิ่งเราเข้าใจเรื่องการไถ่ของพระคริสต์มากเท่าไหร่
the more we see things as we should.
เราก็จะเห็นสิ่งต่างๆอย่างที่มันเป็นมากยิ่ง ขึ้น
We'll see ourselves in the right way.
เราจะมองเห็นตัวเองในวิธีที่ถูกต้อง
We'll see our life in the right way.
แล้วเราก็จะมองเห็นชีวิตของเราเป็นไปตามทิศทางที่ถูก ต้อง
And that's the wisdom of God.
นี่ถือว่าเป็นสติปัญญาของพระเจ้า
So that is, he says, so that we may present every man perfect in Christ.
และเขายังบอกต่อไปว่าเพื่อจะได้ถวายทุกคนให้เป็นผู้ใหญ่แล้วในพระคริสต์
This is such an important truth even for those who are in the ministry.
ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นความจริงที่สำคัญสำหรับคนที่ทำงานรับใช้ด้วย
Because now we know how people can become mature in Christ.
เพราะตอนนี้เราก็รู้แล้วว่าเราจะช่วยผู้คนเนี่ยเติบโตเป็นผู้ใหญ่ในพระคริสต์ได้ยัง ไง
We need to present Christ to them.
คือเราจำเป็นจะต้องนำเสนอหรือประกาศพระคริสต์กับเขา
Now when people are unbelievers,
เมื่อคนที่เขายังเป็นผู้ไม่เชื่ออยู่
we present Christ to them as the Savior, the Redeemer.
เราก็นำเสนอพระคริสต์กับเขาในฐานะเป็นพระผู้ไถ่พระผู้ช่วยให้รอด
Now, after they become Christians, after they're born again,
แต่หลังจากที่เป็นคริสเตียนแล้วบังเกิดใหม่แล้ว
we don't move on to some other subjects.
เราไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องไปสอนเขาในเรื่องอื่นอีก
Christ is still the message.
พระคริสต์ก็ยังถือว่าเป็นหลักคำสอนที่สำคัญเป็นศูนย์กลางอยู่ดี
Right? Christ is still the main point of the Christian teaching.
พระคริสต์เองก็ยังคงเป็นประเด็นที่สำคัญสำหรับการสอนของคริสเตียนอยู่
Now, some people may say, well, they already know Jesus as their Savior. What else do they need to know?
บางคนบอกว่าอ้าวตอนนี้เขาก็รู้จักพระเยซูคริสต์ในฐานะเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเขาแล้วตอนนี้เขาจะต้องรู้เรื่องอื่นอีกไหม
This is one of the reasons why so many Christians are not growing, they're not maturing in Christ.
เพราะการเข้าใจผิดตรงนี้ก็เลยทำให้คริสเตียนหลายๆคนที่ไม่ได้เติบโตหรือไม่ได้เป็นผู้ใหญ่ขึ้นในพระคริสต์เลย
They have accepted Christ as Savior.
เขาก็ได้ต้อนรับพระเยซูในฐานะที่เป็นพระผู้ช่วยให้ รอด
But then they stop there and they don't grow from that point.
แต่ว่าหลังจากนั้นเขาเองก็ไม่ได้ถูกสอนในเรื่องของพระคริสต์แต่ถูกสอนในเรื่องอื่นๆทำให้เขาไม่สามารถที่จะเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง
So even born-again believers need to be taught Christ and who he is.
แม้แต่คนที่บังเกิดใหม่แล้วก็ยังจำเป็นจะต้องถูกสอนในเรื่องของพระคริสต์และก็รู้มากขึ้นว่าพระคริสต์ทรงเป็นใครสำหรับเขา
For example, Christ is now our new identity.
อย่างเช่นตอนนี้พระคริสต์เองเนี่ยทรงเป็นตัวตนใหม่ของเรา
He is not just our Savior.
พระองค์ไม่ได้เป็นแค่พระผู้ช่วยให้รอดเท่านั้น
He is our identity now.
แต่พระองค์เองยังเป็นตัวตนเป็นอัตลักษณ์ใหม่ของเราเลย
That our spirit is wrapped up in Christ Jesus.
แล้ววิญญาณของเราเองก็ถูกห่อหุ้มไว้ในพระเยซูคริสต์
Even to the point when God sees us, he sees Christ in us.
จนถึงจุดที่เมื่อพระเจ้าเนี่ยมองดูเราพระเจ้ามองเห็นพระคริสต์
It means to begin to see ourselves righteous with the righteousness of Jesus.
เราเองก็จำเป็นจะต้องเริ่มมองเห็นตัวเองว่าเป็นคนชอบธรรมแล้วโดยความชอบธรรมของพระเยซูคริสต์
Glorious with the glory of Jesus.
แล้วเราเองเป็นผู้มีสง่าราศีด้วยสง่าราศีของพระคริสต์
You know, Healed with the health of Jesus.
ได้รับการรักษาให้หายแล้วด้วยความช่วยเหลือของพระเยซูคริสต์
Strong with the strength of Jesus.
แล้วเราเองก็มีความเข้มแข็งแล้วด้วยกำลังที่เข้มแข็งของพระเยซูคริสต์
Blessed with the blessings of Jesus.
เราเองได้รับการอวยพรแล้วด้วยพระพรของพระเยซูคริสต์
We need to mature in our identity in Christ.
เราจำเป็นจะต้องเติบโตมีความเข้าใจมากขึ้นเกี่ยวกับตัวตนของเราในพระคริสต์
In so many denominational churches,
ในคริสตจักรนิกายหลายๆแห่ง
we are presented only Christ as Savior.
เราก็ถูกนำเสนอว่าพระคริสต์ทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเรา เท่านั้น
And please don't misunderstand me. That is a very, very important truth.
แต่อย่าเข้าใจผมผิดนะคะเพราะว่าเรื่องนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมาก
But if all Christian hear every Sunday is that Christ is their Savior,
แต่ถ้าคริสเตียนเองได้ยินทุกๆอาทิตย์เลยว่าพระคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเราเท่านั้น
That's good.
ก็ถือว่าดีอยู่
But in order to grow in their Christian life,
แต่ในการที่เขาสามารถจะเติบโตมากขึ้นในชีวิตคริสเตียน นั้น
they need to be presented the full counsel of the Word of God.
เขาจำเป็นจะต้องมีความรู้และเข้าใจทุกรายละเอียดเกี่ยวกับถ้อยคำของพระเจ้าด้วย
They need to know their identity in Christ.
เขาจำเป็นจะต้องรู้ว่าตัวตนของเขาตอนนี้ในพระคริสต์นั้นเป็นคนยังไง
Not just that one day when they die, they will go to heaven.
ไม่ใช่แค่รู้ว่าวันหนึ่งเนี่ยเชื่อในพระเยซูแล้วตายไปก็จะได้ไปสวรรค์
But as they're living here in this life,
แต่ในขณะที่ยังคงมีชีวิตอยู่บนโลกนี้
they're righteous,
เขายังเป็นคนชอบธรรมเขาเป็นผู้ที่พระเจ้าอวยพร
they're blessed, they have the favor of God,
เขามีความโปรดปรานของพระเจ้าอยู่
they have the authority of Jesus Christ.
เขามีสิทธิอำนาจของพระเยซูคริสต์ที่มอบให้กับเขา
All because they are in Christ Jesus.
ทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับเขาตรงนี้ได้เพราะเขาอยู่ในพระคริสต์
And so, Paul did not just preach Christ as a savior,
เปาโลเองไม่ได้ประกาศแค่ว่าพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้ รอด
but once people know Christ as their savior,
เมื่อผู้คนเนี่ยรู้และเชื่อละว่าพระเยซูเนี่ยเป็นพระผู้ช่วยให้รอด
he continues to teach Christ,
เขาก็ยังคงสอนเรื่องของพระคริสต์กับคนที่เชื่อแล้วต่อไป
waking them up to the truth of who they are in Christ.
เป็นการเตือนสติปลุกเขาให้ตื่นว่านี่คือความจริงถึงตัวตนใหม่ของเขาในพระคริสต์
So that
เพื่อว่า
every man may be perfect or mature in Christ.
ทุกคนเองจะได้เติบโตหรือเป็นผู้ใหญ่ในพระคริสต์ด้วย
I hope you receive this truth and apply this truth in your life.
ผมก็หวังว่าวันนี้คุณจะเปิดใจรับความจริงตรงนี้แล้วก็นำความจริงนี้เนี่ยไปฝึกฝนในชีวิตด้วย
Christ is the key to your maturity.
พระคริสต์ทรงเป็นกุญแจที่จะทำให้ชีวิตคริสเตียนหรือชีวิตทางฝ่ายวิญญาณของคุณนั้นเติบโตขึ้น
Let's pray together.
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะ ครับ
And Father, we thank you for this blessed day.
พระบิดาขอบคุณพระองค์สำหรับวันแห่งพระพรในวันนี้
We believe that in Christ,
เราเชื่อว่าในพระคริสต์
we are blessed today.
เราได้รับการอวยพรแล้ว
We have your strength today.
แล้วเราเองมีความเข้มแข็งของพระองค์อยู่ในเรา
And we have the power to overcome every sin today.
เรามีอำนาจทุกอย่างที่จะเอาชนะทุกความบาปได้ในวันนี้
Because we are in Christ.
เพราะเราเองอยู่ในพระคริสต์
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซูเอเมน
amen. Well, have a wonderful day. We'll see you again.
ขอให้วันนี้มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นนะครับ แล้วพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่